ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเขามีการนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคดียาเสพติดหมายเลขดำที่อย. 2201 ที่พนักงานอัยการคดียาเสพติด 10 เป็นโจทก์ยื่นฟ้องนายอัครกิจหรือเบนซ์เรซซิ่งอายุ 36 ปีกับพวก 2 คน ก็คือนายสรรเสริญอายุ 41 และก็นางสาวอังสุพรอายุ 35 เป็นจำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ในความผิดฐานร่วมกันสนับสนุน หรือช่วยเหลือหรือสมคบกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ร่วมกันฟอกเงินตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และพรบยาเสพติดให้โทษ ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ในชั้นสอบสวน และชั้นพิจารณาจำเลยที่ 1 ให้การปฏิเสธ ส่วนจำเลยที่ 2 ที่ 3 ให้การรับสารภาพในความผิดฐานฟอกเงินเท่านั้น ซึ่งคดีนี้ศาลอาญาพิพากษาเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2561 ให้จำคุกนายอัครกิจหรือเบนซ์เรซซิ่งจำเลยที่ 1 เป็นเวลา 8 ปี ฐานร่วมกันฟอกเงิน และก็ยกฟ้องข้อหาสนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบกันค้ายาเสพติด ตามพรบยาเสพติดให้โทษ และพรบมาตรการในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ซึ่งคดีนี้ศาลอุทธรณ์พิเคราะห์พยานหลักฐานพิพากษาแก้เพิ่มโทษนายอัครกิจจำเลยที่ 1 มีความผิดฐานสนับสนุนช่วยเหลือ หรือสมคบค้ายาเสพติดและฐานฟอกเงินจำคุกรวม 36 ปี 8 เดือน ปรับ 3,333,333 บาท 33 สตางค์ ส่วนจำเลยที่ 2 และที่ 3 เหลือจำคุกคนละ 22 ปี 6 เดือน ปรับคนละ 400,000 บาท โดยเมื่อเวลา 8:20 น.เจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนำตัวนายอัครกิจหรือเบนซ์เรซซิ่งมาขึ้นศาลโดยมีแม่และญาติรวมถึงเพื่อนๆร่วมเดินทางมาให้กำลังใจเต็มห้องพิจารณา ซึ่งบรรยากาศภายในห้องเบนซ์มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด สวมชุดนักโทษ ตัดผมสั้นและมีเครื่องพันธนาการ กระทั่งล่าสุดศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องนายอัครกิจหรือเบนซ์เรซซิ่งในข้อหาร่วมกันสนับสนุน หรือช่วยเหลือหรือสมคบกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอ ส่วนความผิดคดีฟอกเงินในชั้นอุทธรณ์เหลือจำคุกครบ 3 ปี 4 เดือน ซึ่งจำเลยอยู่ในเรือนจำเกินกำหนดรับโทษแล้ว จึงอนุญาตให้ปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำได้ในช่วงเย็นวันนี้ โดยหลังจากที่ศาลพิพากษายกฟ้องเบนซ์ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความดีใจ เบื้องต้นแม่ของเบนซ์เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจกับคำตัดสิน โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการปล่อยตัวออกจากศาลส่งไปยังเรือนจำเพื่อปล่อยตัว คาดว่าจะปล่อยตัวในช่วงเวลา 5-6 โมงเย็น โดยตนเองพร้อมกับเพื่อนๆของลูกและก็น้องลิสซิ่งนั้นจะเดินทางไปรอรับตัวเบนซ์ที่เรือนจำกลางคลองเปรม